สำหรับคมRecapวันนี้นะฮะเชื่อว่าหลายคนนั้นนะครับผมยังคงติดตามกันอยู่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของเหตุการณ์ความไม่สงบจากในประเทศในตะวันออกกลางนั่นเองครับซึ่งล่าสุดนะฮะมีความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้างครับติดตามพร้อมกับย้อนไทม์ไลน์ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างครับกับคมRecapฮะกลุ่มติดอาวุธฮามาสในดินแดนปาเลสไตน์โจมตีอิสราเอลครั้งนี้เป็นครั้งรุนแรงที่สุดในรอบ 50 ปีนับจากกองกำลังชาติอาหรับเปิดฉากบุกโจมตีอิสราเอลเมื่อปี 2516 โดยกลุ่มฮามาสนั้นครับเลือกวันซิมฮัตโทราซึ่งเป็นวันอันศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของชาวยิวและก็วาระครบรอบ 50 ปีของสงครามยมคิมปูโดยเหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะเริ่มต้นขึ้นเมื่อเช้ามืดของวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ครับโดยกลุ่มติดอาวุธฮามาสของปาเลสไตน์นั้นยิงจรวดจำนวนมากเข้ามาทางตอนใต้ของอิสราเอลทำให้เสียงไซเรนเตือนภัยดังไปไกลถึงนครเทลอาวีฟและก็เมืองบีคาบัลในเวลาต่อมาครับเวลาประมาณ 9:45 น.นั้นกลุ่มติดอาวุธฮามาสได้เดินทางเข้าไปบุกยึดสิ่งปลูกสร้างทางทหารประมาณ 3 ที่ด้วยกันครับโดยส่วนใหญ่นั้นนะฮะได้ฝ่ารั้วกั้นชายแดนเข้าทางบกโดยมีภาพกล้องวงจรปิดให้เห็นกันอย่างชัดเจนในเวลาต่อมาครับเวลา 10 นาฬิกานั้นนายกรัฐมนตรีของประเทศอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูนั้นได้ประกาศว่าเป็นสภาวะแห่งสงครามพร้อมกับส่งเครื่องบินรบโจมตีกลับระลอกใหญ่ทันทีทำให้มีผู้เสียชีวิต 232 คนและบาดเจ็บอีกกว่า 1,790 คนพร้อมเรียกปฏิบัติการนี้ว่า Surprise Attack เป็นปฏิบัติการโจมตีที่ไม่ทันตั้งตัวจากนั้นครับในส่วนของประเทศอิสราเอลนั้นนะฮะก็ได้ประกาศปิดน่านฟ้าของประเทศอิสราเอลทันทีพร้อมกับเตือนภัยครับให้ทุกที่นั้นเป็นพื้นที่สีแดงและให้ประชาชนห้ามออกจากเคหสถานพร้อมกับประกาศล้างแค้นครั้งยิ่งใหญ่ซึ่งหลังจากนั้นครับในส่วนของกลุ่มติดอาวุธฮามาสนะฮะก็ยังคงโจมตีเมืองต่างๆอย่างต่อเนื่องของประเทศอิสราเอลในขณะที่โลกออนไลน์นั้นนะฮะกลุ่มติดอาวุธฮามาสก็ได้เผยแพร่ภาพชาวอิสราเอลครับที่ถูกจับเป็นตัวประกันและก็มีหลายวิดีโอครับที่แสดงให้เห็นว่าตัวประกันนั้นถูกพาตัวเข้าไปในฉนวนกาซาซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนส่วนสาเหตุนั้นนะครับหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มฮามาสนะครับระบุครับว่าเป็นการตอบโต้อิสราเอลที่บุกมัสยิด อันอักซอในนครเยรูซาเล็มซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวมุสลิมและการปฏิบัติอันเลวร้ายต่อนักโทษปาเลสไตน์ในเรือนจำอิสราเอลนั่นเอง ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะทางประเทศอิสราเอลนั้นนะครับก็ได้มีการแถลงว่าการจับกุมตัวประกันนั้นนะฮะหนึ่งในนั้นนะครับมีแรงงานชาวไทยอยู่ด้วยถึง 3 คนด้วยกันนอกจากนี้ครับยังมีชาวฟิลิปปินส์ขณะเดียวกันนั้นนะครับยังมีรายงานจากหลายที่ระบุครับว่ามีคนไทยเสียชีวิตอย่างน้อย 8 รายต่อมาครับในวันที่ 8 ตุลาคมเวลา 5:40 น.นั้นทางอิสราเอลนะฮะได้ออกประกาศชี้แจงครับว่ามีการปล่อยตัวตัวประกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วบ้างบางส่วนแต่ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดครับว่ามีคนไทยอยู่ในนั้นหรือไม่ ต่อมาครับในเวลา 12:30 น.ของวันที่ 8 เช่นกันครับนายกเศรษฐาทวีสินนะฮะก็ได้รับรายงานครับว่ามีคนไทยนั้นนะฮะเสียชีวิตแล้ว 2 รายและถูกจับตัวอีก 11 รายแต่ยังไม่ทราบว่าอยู่ณพิกัดจุดไหน ซึ่งหลังจากนั้นนะครับก็ได้มีการรายงานข้อมูลกันว่ามีคนไทยนั้นนะฮะที่ไปเป็นแรงงานอยู่มากถึง 25,000 คนเลยทีเดียว แล้วก็มีถึง 5,000 คนครับที่อยู่ใกล้กับพื้นที่ที่เกิดสงคราม ส่วนรายงานข้อมูลทั้งหมดนะฮะที่เกิดขึ้นณตอนนี้นะครับที่มีการรายงานเผยแพร่ออกมานั้นนะฮะชี้แจงกันว่าสำหรับเหตุการณ์สงครามที่เกิดขึ้นในส่วนของประเทศอิสราเอลนั้นนะครับมีผู้เสียชีวิตแล้วตอนนี้มากกว่า 1,000 ราย และก็มีการบาดเจ็บไม่ต่ำกว่า 2,300 รายครับซึ่งหลังจากนี้นะฮะมีการคาดการณ์อีกครับว่าน่าจะมีผู้เสียชีวิตและก็ได้รับบาดเจ็บที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นครับซึ่งหลังจากนี้นะครับก็ยังคงต้องติดตามกันต่อเนื่องนะฮะกับเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในประเทศอิสราเอลครับซึ่งหลายคนหวังกันว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นั้นจะจบลงอย่างโดยเร็วและก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บและก็เสียชีวิตอีกครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ